สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครงานค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอดูเรซูเม่คุณหน่อยสิ คุณรู้ใช่ไหมว่าบริษัทผมทำเกี่ยวกับอะไร
ทราบค่ะ บริษัทคุณทำเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ใช่ครับ แต่วุฒิการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ของคุณเนี่ย ไม่ตรงกับตำแหน่งที่ผมรับสมัครเลยนะครับ ฝ่ายขายของผม จำเป็นต้องมีประสบการณ์ด้านงานขาย โดยเฉพาะงานขายโครงการ และฝ่ายขายของผม มีความจำเป็นที่จะต้องทำยอดขาย แต่คุณไม่เคยมีประสบการณ์ด้านงานขายมาก่อน แล้วคุณคิดว่าคุณจะทำงานนี้ได้เหรอครับ
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยมีประสบการณ์ด้านงานขายมาก่อน แต่ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ค่ะ ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาค่ะ ถ้าคุณให้โอกาสฉัน ฉันจะตั้งใจทำงาน จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยค่ะ คุณรับฉันเข้าทำงานเถอะนะคะ บริษัทนี้เป็นบริษัทที่5แล้วค่ะ ที่ฉันไปสมัคร ฉันอยากได้งานนี้จริงๆนะคะ คุณช่วยรับฉันเข้าทำงานเถอะนะคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากได้งานนี้ล่ะ ทั้งๆที่งานอื่นที่ตรงกับวุฒิการศึกษาของคุณก็มีตั้งเยอะแยะ
ฉันเป็นลูกสาวคนโตค่ะ ฉันต้องส่งน้องสาวเรียน แม่ฉันก็แก่มากแล้ว ฉันเป็นคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบภาระของทางบ้านทั้งหมด และฉันก็คิดว่างานฝ่ายขาย จะเป็นงานที่ฉันสามารถหาเงินได้มากกว่างานอื่นค่ะ
ผมชอบทัศนคติของคุณนะ ผมเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ รวมไปถึงความกตัญญูของคุณด้วย เอาเป็นว่า ผมจะรับคุณเข้าทำงาน เราลองมาทดลองงานกันสักเดือนหนึ่งก่อน ผมจะเป็นคนสอนงานให้คุณด้วยตัวของผมเอง รักษาโอกาสนี้ไว้ให้ดีล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสฉัน ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยค่ะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้ก็มาเริ่มงานได้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบแปลนโครงการ เราจำเป็นต้องเรียนรู้แบบแปลนทั้งหมดนี้
แผนโครงการทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยค่ะ คุณนาดูแล้วติดขัดตรงไหนไหมคะ
ฉันชอบการ present ของคุณมากเลยนะคะ แบบโครงการที่คุณนำมาเสนอฉัน ถูกใจฉันมากค่ะ ฉันตกลงให้บริษัทของคุณก่อสร้างโรงงานให้กับฉันค่ะ
ขอบคุณคุณนามากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้บริษัทเราก่อสร้างโรงงานให้
พี่โอ๊ต ได้ข่าวว่าพี่ได้งานโครงการหมู่บ้านมหานครใช่ไหม
ใช่
ช่วงนี้อู้ฟู่นะพี่เนี่ย ได้ข่าวว่าปิดโครงการใหญ่ๆไปหลายโครงการเลยนี่ พี่โอ๊ต มีเคล็ดลับอะไรดีๆเนี่ยบอกผมบ้างสิ
ฉันต้องขอบคุณพนักงานคนหนึ่ง ที่ฉันเพิ่งรับเข้ามาทำงานได้6 เดือน พนักงานคนนี้ ทั้งเก่ง ทั้งขยัน พนักงานคนนี้นะ ปิดโครงการใหญ่ๆให้ฉันได้หลายโครงการเลย ฉันโคตรโชคดีเลยว่ะ ที่ได้พนักงานคนนี้มาช่วยงาน
พี่นี่โชคดีจริงๆเลยว่ะได้คนเก่งๆมาช่วยงาน
เชิญครับ พูดถึงก็มาเลย
คุณโอ๊ตคะ ฉันเอาโครงการใหม่ของคุณจูนมาให้คุณโอ๊ตเซ็นค่ะ
บริษัทผมไม่รับ
ทำไมล่ะคะ
ทำไมเหรอ บริษัทผมรับแต่คนจบปริญญาเท่านั้น คุณจบแค่ม.6 คุณจะทำอะไรได้
แต่ว่าฉันทำงานได้ทุกอย่างเลยนะคะ ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถพัฒนาตัวเองได้ค่ะ
นี่ คุณพูดไม่รู้เรื่องเหรอ บริษัทผมรับแต่วุฒิปริญญาเท่านั้น คุณจบแค่ม.6 ทำจบมาจากบ้านนอกที่ไหนก็ไม่รู้ ชื่อเสียงโรงเรียนก็ไม่มี คุณหัดเจียมตัวบ้างนะ บริษัทผมไม่มีความจำเป็นต้องรับคุณ เชิญกลับไปได้แล้ว
ไอ้คอม ถึงกับอึ้งพนักงานฉันเลยเหรอวะ โอ้โหเนี่ย ที่แกอึ้งเนี่ย แกอึ้งในความเก่งหรือความสวยของพนักงานฉันกันแน่วะ
อ๋อ ผมอึ้งในความเก่งของพนักงานพี่อ่ะ พี่โอ๊ต ผมขอตัวกลับก่อนนะ พอดีผมมีธุระ
โอเค คุณดาว เดี๋ยวช่วยไปส่งคุณคอมหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณโอ๊ต เชิญค่ะคุณคอม
คุณดาวครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะคุณคอม
คุณมาทำงานกับผมไหม ผมจะให้เงินเดือนคุณ มากกว่าที่นี่3 เท่า แล้วผมจะให้ค่าคอมมิชชั่นคุณ 20%
ต่อให้คุณจะให้เงินเดือนฉันอีกกี่สิบเท่า ฉันก็ไม่ไปทำงานกับคุณหรอกค่ะ คุณเคยปฏิเสธที่จะรับฉันเข้าทำงาน ในขณะที่คุณโอ๊ตเขาให้โอกาสฉัน ฉันคงจะทิ้งคนที่ให้โอกาสฉันไปไม่ได้หรอกค่ะ
ไอ้คอม จากนี้ต่อไป แกกับฉันเราไม่ใช่พี่น้องกันอีก แต่แกกับฉัน จะเป็นคู่แข่งกันตลอดไป
เออ พี่โอ๊ต
ฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการแล้วกัน นี่คือคุณดาว พนักงานคนเก่งของฉัน และกำลังจะเป็นว่าที่ภรรยาฉันด้วย วันนี้เขาต้องการโอกาสจากแก แกกลับไม่ให้โอกาสเขา แต่พอมาวันนี้ แกเห็นว่าเขาเก่ง เขาทำเงินให้กับฉันได้ แกกลับจะมาดึงตัวเขาไป คนอย่างแกนี่มันคบไม่ได้จริงๆ เชิญแกออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก ดาว ขอบคุณคุณมากๆนะ ที่คุณช่วยผมประสบความสำเร็จได้อย่างมากมาย
ฉันต้องขอบคุณคุณโอ๊ตมากกว่าค่ะ ที่ให้โอกาสคนที่จบแค่ม.6 อย่างฉัน
อย่าเรียกคุณได้ไหม มันดูห่างเหินอะถ้าผมอยากให้คุณอยู่กับผมตลอดไป คุณจะว่ายังไง
หมายความว่าไงคะ
คุณเป็นคนดี เป็นคนเก่ง ผมจะยอมปล่อยให้คนดีๆ คนเก่งๆ อย่างคุณ หลุดมือไปได้ยังไงล่ะ มาเป็นคุณนายของผมได้ไหม มาช่วยกันทำ มาช่วยกันสร้าง ปริญญาใครๆก็มีได้ แต่ปัญญาใช่ว่าจะมีกันทุกคน คนมีปัญญาแต่ขาดใบปริญญา ประสบความสำเร็จก็ตั้งมากมาย ขอแค่คุณมีปัญญา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ฝึกฝนและพัฒนา ความสำเร็จ ความก้าวหน้า ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
ที่รัก ฉันไม่มีใครจริงๆนะคะ คุณคิดมากไปเองหรือเปล่า
ผมไม่ได้คิดมากแล้วทำไมผมรู้สึกว่ามีคนอื่นอยู่ในบ้านเราอะฮะ
ไม่มีจริงๆค่ะที่รัก ฉันรักคุณคนเดียวจริงๆนะคะ
ผมไม่เชื่อ ยังไงผมก็ต้องหามันให้เจอ
โอ้ยฉันบอกไม่มีก็ไม่มีไง
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้า นี่ มึงหนีอะไรมาวะ
พี่ม่อนช่วยผมด้วยดิ มีคนตามกระทืบผมอะ
งั้น มึงเข้าไปหลบในบ้านกูก่อนเลยปะ
เคพี่
คุณครับคุณเห็นผู้ชายถอดเสื้อกางเกงสีเขียววิ่งมาทางนี้บ้างหรือเปล่าครับ
เห็นวิ่งไปทางนู้นนะครับ
ครับ
โอ้ยที่รักรอฉันก่อน
เรากลับบ้านก่อนไหม บาส ไม่ทำอีท่าไหนวะทำไมถึงได้โดนเขาไล่กระทืบอย่างนั้นวะ
พี่มอน
มีอะไรให้ทำก็ไปทำก่อนไป
ค่ะ
มึงเล่าให้พี่ฟังให้หมดเลยนะเว้ย ไม่อย่างนั้นอ่ะ คราวหน้า พี่ไม่ช่วยเองนะเว้ย
เออ คือ ผม เผลอแอบไปมีอะไรกับพี่สาวข้างบ้านพี่อะ
แกว่าไงนะ นี่แกไม่รู้เลยเหรอวะว่าเขามีผัวอยู่แล้วอ่ะ
โถพี่ ก็พี่เขาให้ท่าผมขนาดนั้นอะเป็นพี่พี่ไม่เอาหรือไง พี่เขาเสนอผมก็สนอง ก็แค่นั้นเอง ตามภาษา วัยรุ่นทั่วไปอะ
ยังไม่สำนึกอีก พี่ละปวดหัวแทนเองจริงๆถ้าเกิดว่าเองไม่โชคดีอย่างครั้งเนี่ยคราวหน้าเขาเอาปืนมายิงเองจริงๆเนี่ยเองจะทำไงวะพี่ไม่ช่วยเองนะเว้ย
ผมรู้แล้วนะพี่ แล้วผมก็ไม่ยอมโดนจับได้ง่ายหรอกพี่
ทางที่ดีเนี่ย พี่ว่า เลิกยุ่งกับเขาเลยดีกว่า
อืมอืม
นะ คิดถึงจังเลย ไม่ได้เจอกันนานมากไม่ได้เมามอยกับแกเลย
แหม ช่วงนี้เนี่ย ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะ ดูสิ ผิวนี่ผ่องจ้ะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ แกต้องมีเด็กซ่อนไว้แน่ๆเลย
อะไร เด็กเด็กอะไรกันฉันไม่มีหรอกเด็กที่แกบอกอะ
แหม ฉันก็พอจะรู้อะไรมาบ้างแหละ ว่าเด็กที่แกไปนอนด้วยอะ เป็นรุ่นน้องที่ทำงานผัวฉันเองอย่ะ
นี่ แกพูดเบาๆสิ รู้แล้วเหยียบไปเลยนะ
เออ รู้แล้วนะ ว่าแต่ เป็นไงบ้างอะแก เล่ามาเล่ามา
นี่ ฉันจะบอกเลยนะ ว่ามันฟินมาก ฉันนะ เสียวซ่านไปทั้งตัว เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด เหมือนโดน ครั้งแรกเลยแก แกอยากรู้ไหม ว่ามันฟินมากแค่ไหน แกต้องลอง
โอ๊ย ไม่เอาอ่ะแก เรื่องแบบเนี้ย ขืนผัวฉันรู้เข้านะได้เลิกกันพอดี ไม่เอาไม่เอา
มันฟินมากเลยนะแก แกไม่อยากรู้หรอ ว่ามันฟินแค่ไหน
อ้าว บาสนี่เอง
พี่ม่อนอยู่ไหมครับ
พี่ม่อนไม่อยู่บ้านจ้ะ
อ๋อ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยแวะมา
เดี๋ยวสิจ้าน้องบาส
เออ มีอะไรเหรอครับ
เปล่าหรอกจ้ะ พี่แค่ อยากกินกล้วยของน้องบาสอ่ะ
อ๋อ หมายถึงอันนี้เหรอครับ
ไม่ใช่จ้ะ พี่หมายถึง กล้วยอันนี้ต่างหากนะ
พี่นาครับ ผมว่าอย่าดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีคนมาเห็นเข้า มันจะไม่ดีเอานะครับ
ทำไมล่ะ พี่ไม่พูด บาสไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้หรอกนา
อย่าดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าพี่มอนมาเห็นเข้า มันจะแย่เอานะครับ
ก็พี่บอกแล้วไง ว่าพี่ม่อนน่ะไม่อยู่บ้าน พี่ว่า เราเข้าไปกินกันในบ้านดีกว่า
วันนี้เหนื่อยจังเลยนะพี่
ทนเอานะเดี๋ยวก็เลิกงานละ
เออ พี่ ผมมีอะไรจะบอกพี่อ่ะ แต่พี่อย่าโกรธผมนะ
เรื่องอะไรวะบัส
พี่รับปากผมนะ ว่าพี่จะไม่โกรธผมอ่ะ
เออ ถ้าไม่รุนแรง พี่ไม่โกรธมึงหรอก
เมียพี่ชวนผมไปนอนด้วยอ่ะ
มึงว่าไงบัส
พี่ใจเย็นก่อนนะพี่ฟังผมก่อน
มึงพูดอีกทีดิ มึงจะให้กูใจเย็นได้ไงวะ
ผมเข้าบ้านพี่ก็จริงอ่ะแต่ผมไม่ได้มีอะไรกับเมียพี่เลยนะ ผมไม่กล้าทำงั้นหรอกพี่ผมเคารพพี่นะ ผมถึงมาบอกพี่ไง
มึงพูดจริงเหรอ
จริงครับพี่
ถ้าสิ่งที่มึงพูดเป็นเรื่องจริงแล้วก็ มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
ได้ครับ
คุณค่อยๆเดินนะ
ฉันตื่นเต้นจังเลยอะพี่ม่อนอะไรกันเนี่ย
อย่าเพิ่งเปิดตานะ
โอเค
คุณถือนี้ไว้นะ
อะไรอะเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ
ทุกคนครับ ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่วันนี้มาเป็นสักขีพยานให้ผม ว่าหลังจากวันนี้ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่ภรรยาของผมอีกต่อไปครับ
เฮ้ย ฉันนอกใจสามี พี่ม่อนนี่มันอะไรกันอะ
ผมก็อยากทำให้ทุกคนรู้ไง ว่าคุณนอกใจผม ตอนที่ผมทิ้งคุณไปเนี่ยเขาจะได้ไม่หาว่าผมทิ้งคุณไปก่อน
นี่คุณโดน ภรรยาคุณสวมเขาเหรอครับโอ้โหโดนสวมเขาซะแล้ว <laughs>
ผมว่าคุณอย่าเพิ่งมาหัวเราะผมเลยดีกว่านะครับ คุณเคยได้ยินอะไรไหมครับ คำที่ว่า หัวเราะทีหลังดังกว่า คุณรู้อะไรไหมครับ ว่าชู้ของภรรยาผม กับภรรยาคุณเนี่ย คือคนเดียวกันครับ ไอ้หมอนี่ไงครับ
คุณพูดว่าอะไรนะ
ไม่จริงนะคะที่รัก ไม่ใช่ความจริงเลยค่ะ คุณอย่าไปเชื่อคนพวกนี้นะคะ
พี่ม่อน พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย ผมก็บอกพี่แล้วไง ว่าผม ไม่เคยมีอะไรกับเมียพี่อ่ะ
ไอ้บาสนี่มึงคงคิดว่ากูโง่สินะ แล้วมึงก็คงคิดว่ากูไม่รู้ ว่าสิ่งที่มึงพูดมาเนี่ย มันเป็นแค่คำโกหก
พี่นาครับ พี่แน่ใจเหรอครับ ว่าพี่ม่อนเขา จะไม่รู้เรื่องนี้อ่ะ
แน่ใจสิ พี่ม่อน มันโง่จะตาย มันไม่มีวันรู้เรื่องนี้
งั้นผมไม่รอแล้วนะ ผมก็อดใจไม่ไหวเหมือนกัน พี่ม่อน พี่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ แต่ทำไม พี่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
กูก็จะได้รู้ไง ว่าคนอย่างมึงเนี่ย จะตอแหลกับกูได้อีกนานแค่ไหน ไอ้บาสมึงนี่มันโคตรโลกผู้ชายเลยว่ะ โยนความผิดให้ผู้หญิง แล้วเอาตัวรอดคนเดียวอ่ะ
คุณกลับไปรอผมที่บ้าน เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง เดี๋ยวเรื่องของเราเนี่ยค่อยมาว่ากันทีหลัง จะหนีไปไหนหยุดเอาไว้
นี่ ยืนบ้าอะไรอ่ะไม่เคยเห็นหรือไงกลับไปสิ ไป พี่ม่อนฉันขอโทษนะพี่ คือ ฉันกับไอ้บัสเนี่ยเรายังไม่ได้มีอะไรกันเลยนะพี่
ไม่ได้มีอะไรกับไอ้บาสงั้นเหรอ ฉันเห็นเต็มสองตา ว่าเธอกับไอ้บาสอะนอนคั่วกันอยู่บนเตียง เธอยังจะตอแหลอะไรอีก
พี่มอน ฉันขอโทษนะ คือ ฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้แล้วอะฉันจะไม่ทำอีก พี่ให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งนะ
ไม่ เชิญออกไปจากชีวิตผมนั่นแหละ แล้วอย่ามาให้ผมเห็นหน้าคุณอีก
พี่มอน พี่มอน พี่มอนเดี๋ยวก่อน พี่มอน พี่มอนเปิดประตูให้ฉันก่อนพี่มอน พี่มอน